จืดเลยยะ
ปิดปากว่าอะไรมันเป็นซี่ มาบูล่า บาบูจ้า
โหล่ากินปลาแดงครับปลาแดงทรายครับผม
ไปเลย สีพวกนี้ก็สวย
อืม
นะเดี๋ยวตามมาลง
ดูสิครับ ว่าตัวอะไรมาครับ เอ๊ ช่อนทะเลครับผม
ลูกปลาช่อนครับผมโอ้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 
อ่า เฮ้ยข้างล่างมีดึงเหรอ
โอ้ดึงครับดึง
เฮ้ยข้างล่างปลาช่อนไหม
ปลาอะไรเอ่ย
ปลาช่อนหรือเปล่าข้างล่าง
แล้วแล้วกูจ้าง
เก็บไปก่อนครับไซส์นี้น่าจะเป็นปลาฝูงนะครับ ดูสิครับดูสิครับสวยงามจริงๆครับ เอ้
<laughs>
โดนเลยใช่ไหมล่ะ
โดนแล้วโดนแล้ว
บอกแล้วอย่าซ่าบอกแล้วอย่าซ่า อ่าเดี๋ยวจะกินข้าวผ่านทูบ
เดี๋ยวกินข้าวปักทู
<laughs> เออ
ครบเบ็ดแล้ว ดูนะครับมันกัดเบ็ดแล้วนะครับ
โอ้โหดูดิครับ
ดูเบ็ดครับ
ดูเบ็ดฮะเห็นไหมฮะ
เราหุบหน้าอย่างนี้เพครับผมปลาติดทุกตัวครับ
<laughs> ไม่ไหว น้องก็กัดครับน้องก็กัดโอ้โหน้องก็กัดหน้าเบ็ด
ดูครับ
หน้าเบ็ดหุบเข้ามาเลยครับผมอ่าไหนไหนมาดูใกล้ๆอ่าฮะ
ดูครับ
นั่นไงฮะน้องก็กัดดูสิครับ
โอ้โหดูดูเห็นเห็นชัด
โอ้โห เห็นแล้วเห็นชัดเห็นชัดเห็นชัด ไม่ไหวไม่ไหว ดูสิครับมาขาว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 มาเลยครับผม
อ่าไอ้ตัวนี้ตายแล้ว
นั่นนะ สวยจริงๆครับตะมะตะมะ ปลาช่อนด้วย
โอ้โหมีการดิ้นครับ ลกแล้วนกนี่วะส่ง
ดูด
ส่งมานี่ อ้าวกองเนี่ยวะ
อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมดูสิครับโอ้โห สวยงามจริงๆครับ ขึ้นมาแล้ว งาน
จับปั๊บปลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ดินนะดินดิน
น็อก
ชวบ ลาวาชวบชวบชวบลาวาชวบชวบชวบ เพื่อนเพื่อนครับ ผมอยากจะบอกว่า ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผม
เบ็ดคล้องด้วย
เบ็ดเบ็ดติดหินด้วยครับเบ็ดติดหินด้วย
ขึ้นแล้ว โอ้โหมันกัดเบ็ดครับตัวนี้มันด้นลึก
โอ้โหโหเดี๋ยวก็หล่นใส่ตีนอีกอ่ะเดี๋ยวหล่นใส่ตีนอีกอ่ะ
ด้นเหลือเกินครับ โอ้โหมันมันด้นครับมันด้นมันด้นโอ้โหจับมันไม่อยู่เลยครับ บ้าจริงๆเลย โอ้มันไม่อ้าปากอะเนี่ย
เราว่าชวบชวบชวบอ่ะ
วัวตั้งที
ถึงเธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน ใช่ทำให้ฉันคิดว่าเธอนั้นจะต้อยต่ำ
เธอคือความหวังของพ่อแม่ การนี้การนี้ สนกว่าใคร
มาเป็นระยะระยะครับ
ใคร
ระยะไม่ชิดและก็ระยะไม่ห่าง
เธอคือความหมายของชายในฝัน เธอคือน้องชาย
ห่วงนักนะ
ช่อนก็ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับปลาช่อน
โอ้ข้อง
ตะมะตะมะสวยมาก สวยมากๆไซส์นี้สวยมากมาก
ปลาใหญ่ๆเพเลย
สวยมากที่สุดในโลก
แมงกะพรุนแมงกะพรุน
แมงกะพรุนก็มาแมงกะพรุนก็มา อ๋อไม่กี่วันคลื่นก็มา
ไม่กี่วันแผ่นดินก็ไหว พายุก็มา
ไม่เอ้ย ปลาเก๋าครับปลาเก๋า อ่อน เก๋าลิง
สาวลิงก็มา
เก๋าลิงก็มาครับผม
มาดูครับว่าจะเป็นปลาอะไร
มีให้ลุ้นอีกครับผม
ว่า
ติดหินแล้วครับผมติดหินแล้วครับ โอ้วันนี้หมอกมากเลยครับผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยครับผม
ขึ้นมา กล้องลอย
เกิดมาแสนซวย ก็ต้องทนเจ็บ <laughs>
กดไม่ออก ตีนแหกแล้ว ปลาแทงครับปลาแทง โอ้โหมันแข่งอะไรอย่างนี้ นี่
รู้นะเสียบวัน
โอ้โหเลือดเราเพเลยครับพวก
ไม่รู้เลือดคนหรือเลือดปลา
รู้
ไม่ใช่เลือดปลาเลยครับตอนนี้พวกเลือดคนเลยครับพวก
มีการโดนแทงกันแล้วครับ
นี่มีดดิ
สองตัวแล้วพวก
นั่นไม่มีนะ
เลือดออกเป็นลิ่มเลย
เยอะ
เห็นไหม ได้ไหม
ปลาธรรมะล้วนๆไม่มีอะไรแปลกปลอมเข้ามาเลย
ดอติดได้ปะนี้อ่ะนี่ เด้เลยอีกเดียวนี่ เดี๋ยวมันติดเดียว ดออีกเดียวนี่ดอ
ธรรมะครับแต่ว่าเป็นแถวครับผมนู่นไงครับ ขาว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 ข้างล่างสองสามตัวอีกครับ สวยงามจริงๆน้ำใสๆสวยมากเลยครับผม นั่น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 
พ่อบอลแล้วบอล
มีลูกช่อนมาหนึ่งตัวด้วยนะครับเมื่อกี้
เออเมื่อกี้ได้ปลาลูกช่อนมาหนึ่งตัวด้วย ดูฮะ เก็บไปเรื่อยๆครับผมเก็บได้เรื่อยๆครับ ก็เก็บได้เรื่อยๆไม่ถึงกับดีเท่าไหร่แต่ก็เก็บไป ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็เก็บไปเรื่อยๆ อือหือ มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เยอะนะครับขึ้นโอ้โหขึ้นจับข้างเรือนี่เยอะแยะมาก
ขึ้นเป็น เป็นตันครับเมื่อคืนครับ
โอ้เป็นตันเลยอะ
แต่ระวังได้มาเท่านี้ครับ
แต่ว่าวาง วางเบ็ดราวได้มาหน่อยนึง ยายดูจังหวัดเพชรบุรีครับขอบคุณมากครับ
มาลองจังเลยได้ไหม
จังจัง
ได้ไหมเนาะ
ครับผม <laughs> อยู่ไกลมากครับส่งไม่ได้
เป็นนี่นักข้อได้ไหม
ได้ชมกันนะฮะได้ชมกัน ยังอีกห้องนะครับผม
ข้อได้ไหมอ่ะ เอาป่ะ
นี่ห้องนี้ใกล้ใกล้จะหมดแล้วแต่ยังอีกห้องหนึ่งครับ ยังอีกห้องหนึ่ง
โอเค
กินน่ะ
เออเอาไปข้อหน้าไปลุง มัด
รู้ไหมคิดถึงสาวที่อยู่ไกล นี่ฮะสวัสดีครับน้องเอ็กซ์สวัสดีครับ ปลาช่อนน้องเอ็กซ์
นี่ยังเลยยังเลย
มีช่อนทะเลแล้วก็มีปลาสากด้วยน้องเอ็กซ์อ่า ปลาสากปลาช่อนแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น